สวัสดียามเช้าจ้า บรรยากาศยามเช้านะคะ พาเด็กๆ ไปใส่บาตรจ้า ไปไป ใส่บาตรยามเช้าๆ เอาบุญนำกัน รอพระอาจารย์นะคะ เฮ้ย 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 มื้อนี้บรรยากาศครึมๆ ฝนตกไกลพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ พาพระอาจารย์ ถืออันนี้ให้นำเนี่ย ถือกล้องบ่ได้ เฮ้ย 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 ออกเด้อ ออกเด้อ มีใช่
คือบ่ใส่ถุงมือ มันสิเอาใส่เลย
เอ้ย ก็ใส่จังซี่แหละเนาะ ก็ใส่กระเป๋าเพิ่นดอก เพิ่นสิใส่ย่ามเพิ่นดอก ใส่ถุงแบบใด
ใส่ถุงอันใส่มัน
บ่ ใส่ละ เพิ่นสิใส่ย่ามเพิ่นดอก
มา
ใส่เป็นสองชุดติ เอาถือเบิ่งสิไปอันนั้น เอาแป๊บนึงค่ะ เอาถุงมา มันจะได้เป็นสองอัน
เดี๋ยวพาไปแล้ว แล่น แล่นมาแล้ว รอพระนะครับ รอไม่ใช่ ยังขาเขา จันมาแล้ว
หยิบออก ใส่บาตรนะคะ แล้วก็มีขนมนะคะ จากคุณครูพินยู สองสาว ไป ใส่บาตรเร็วๆ มา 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 มาเร็ว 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 มาใส่บาตรก่อน มาใส่บาตรก่อนเร็วๆ มาเถอะแม่ ตัง มา มาเร็ว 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 ใส่บาตรยามเช้าๆ นะคะ ไป เอาบุญมาฝาก ยืนก่อนก็ได้ จั่งค่อยใส่ จั่งค่อยนั่ง เอา นั่งได้บ่ เอา อยากนั่งเลยติ อ้าว ใส่บาตรนะคะ เอาบุญมาฝากนะคะ เด็กก็เยอะ ไม่ใช่ ไม่ใช่
เก็บ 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 เงิน นี่ เก็บ เออ ลงเลย ลง
สาธุ
เก็บ บน เก็บบน ลง ไปตามมา ไปตามมา เพื่อน มา เก็บ
โอ้ย วัยรุ่นก็หลาย สาธุนะคะ ใส่บาตรด้วยกันนะคะ
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ยังละ ดัง
สาธุ ไป ไปไสนั่น ไปไสนั่น ฮะ มา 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 สิไปไส
ไป
มา มา มา
มา มา มา
สิพากันแล่นไปไสบุนั่น โอ้ย เป็นจั่งใด ฮักกันแฮง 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 โชคก็มักคือกัน ทั้งโชคทั้งชัย หุ่มแล้ว หุ่มพอแล้ว ตังกินเป็นอยู่ติถั่วตัด
เอา เบิดละ
หมดแล้ว
เราเล่นไปเล่นมัน ไป
เล่นได้บ่ อุ้ยลมหนาว เฮ้ย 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 เออ เออ นะ ตัง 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 เออ นั่งลง เอา นั่งลง
นั่ง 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 อุ้มก็นั่ง
อันนี้ก็มาเฟียเขาอยู่นี่ อยากเฟีย เฟียพออยู่
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดแล้ว แนวกิน เสียบเนาะ ถั่วตัด ถั่วตัดจากแม่ปุก เฮ้ย เฮ้ย นกอีเอี้ยง
ลง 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 ลง
อยาก อยาก คุยหยัง คุยหยัง ถามตัง เฮ็ดหยัง ตังเป็นหยัง ถามมึง เออ ตังเฮ็ดหยัง น่ารักนะคะ
นั่งลง นั่งลง นั่งลง
โอ้ย ฮักแฮงเด้ คุณนาย นั่งเซยอยู่
นั่ง
ฮักคุณนายแท้น้อ
ลง
หืม โอ้ย
นั่งคือกันเจ้า
นั่งคือกันกับคุณนายติ
คือกันเลย นั่งคือกันเลย นั่งคือกันเลยนะ
ใส่
นั่งเตะเลย เออ นั่ง
โอ้ นั่งก็คือคุณนาย โอ้ ถามเบิ่ง ถามเบิ่ง เออ โอ้ อยากคือคุณนาย
<laughs>
ท้องออกเด้อ ท้องออกเด้อ
นั่งลง
เออ นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่ง
นั่งลง
โอ้ย คุณนายเป็นหยังน้อ ฮะ ฮะ คุณนายเป็นหยัง คุณนายเป็นหยัง
นั่งลง
เฮ้ย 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 โอ้ย โอ้ย เฮ้ย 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 เป็นหยังคุณนาย เป็นหยัง คุณนายเป็นหยังวะ
เอ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา หันไหม หันไล่ไหม หันไล่ไหม เออ นั่น หันไล่ไหม หันไล่ไหม
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ